มีกระเป๋าเยอะมากเลย
ระวังฟันไปเฉาะไม้เขา
อันนี้ไม่มีอะไรไหม
เออไม่มี
ไม่มีโอเคโอเค
ระวังลูกสาวคนเดียวเลย
เสียวเลยเสียวเลย
ไอ้ไม่รู้จะอธิบายยังไงเป็นภาษาของนักกีฬานิดนึง มันเหมือนมันจะขาดใจสำหรับแอนนะ
ออกกำลังกาย
เด็กไม่ออกกำลังกายพูดไม่รู้เรื่องเลย
ได้เล่นเรื่องนี้แล้วเวลาคนพูดเขาบอกว่าดูเรื่องนี้แล้วเหนื่อยจังเลย
เขาชอบทิ่มแทงผมแต่มันจะมีบางวันครับผม
เอาพูดตอนมีบางวันเลย
มันจะมีบางวันที่แบบโหเข้าสู่อารมณ์แล้วแบบเข้ากับพี่แอนเขาแล้วก็เราคิดว่าโหเล่นดีมากเลยอ่ะ พี่แอนเขาก็แบบ เดินเข้ามาถามจีเรียน acting มาหรือเปล่าเนี่ยในใจคิดว่าโหเล่นดีแน่เลยว่ะ อ๋อก็เรียนมาบ้างครับพี่แอนยืดๆแล้วเขาก็ตอบกลับมาเราก็เป๋เลย นี่เรียนแล้วเหรอเนี่ย
เราต้องเล่นงานเขาเพราะเดี๋ยวเขาเป็นน้องใหม่ไงพวกนี้ชมมากไม่ได้เดี๋ยวลอย ค่ะแค่นั้นเลยค่ะ
อ๋อเขาหวังดี
สำหรับ